สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองอีกเช่นเดิมนะทุกคนวันนี้เราอยู่กัน
สวัสดีตอง
ในเกม Minecraft เหมือนเดิมเลย
ใช่แล้วเหมือนเดิมเลยเกม Minecraft
วันนี้จะมาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และฉันก็มาคนเดียว
มาคนเดียวอย่างนี้ก็หลอนเลยดีครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยววันเนี้ยผมจะมาแปลงร่างเป็นแบบว่า
ฉันคิดถึงไอ้กิจซะเหลือเกินไอ้กิจมันหายไปจากฉันตั้งกี่วันกี่คืนแล้ว อันดับแรกนะ
พวกลัทธินะทุกคนในเกมเก้าสิบเก้า Night in Forest นะครับ
อันดับแรกเราไปทำอะไรตัดตัดต้นไม้ก่อน ตอนนี้เราอยู่ข้างทะเล
พวกลัทธิก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน
อุ๊ยมีปลาปลาวาฬปลาโลมาปลา
โอ้โหจะเห็นไหม ถ้าวิ่งคือแบบหลอนมากอะ่ะ ผมว่าตองต้องแบบ
วาฬไหมตัวนั้น
ตองต้องตายแน่นอนอ่ะ
มันคือปลาวาฬ
เออถ้าโดนพวกลัทธินี่
อู้ตัวใหญ่มากตั้งหลายตัว
ฆ่านะครับผม ผมว่ามันน่ากลัวเลยสำหรับตอง
จะตัดต้นไม้แล้วเราก็ไปหาของกันนะทุกคน
นะครับ เหมือนตองจะไปคาบของอะว่ะทุกคน
แล้วเราก็จะสำรวจรอบๆป่าแห่งนี้ว่ามันจะมีอะไรให้เราทำบ้าง
ผมจะบอกครับว่าป่านี่มันเป็นป่ากินคนนะเว้ย
ซึ่ง ก็น่าจะหาบ้านอยู่สักหนึ่งหลัง
ผมจะบอกไว้เลย
ซึ่งฉันจะไม่สร้างเองอยู่แล้ว
<laughs> ไม่สร้างเองเหรอ
แต่เหมือน ตรงนี้ โอ้ตรงนี้มีหินพร้อมมีรู
เอาเป็นว่านะครับไอ้ป่ากินคนนะมันจะโหดเกินไปเว้ย
โอเคคาบของก่อน
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะแบบว่าให้ปืนตองสัก
pickaxe มา อันดับแรกนะ
กระบอกหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน
แล้วก็ต่อไป
เพื่อเป็นการอ่อนให้ตองนะครับ
ฉันจะเข้าไปในถ้ำสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ย
เออมา
เข้าเข้าไปทำไม
ฉันขุดหินก่อน
เข้าไปทำไมในถ้ำนี่
มันมีถ้ำตรงนี้เรียกว่าถ้ำไหม
ผมจะยกกล่อง
เออ มีฐานด้วยนะ มีโค เดี๋ยวเอามาคราฟท็อตละกันเผื่อกลางคืนมันจะมืดนะทุกคน
นี่เดี๋ยวเราจะทีพีไปนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย กล่องลอยได้
ปึ๊บ
เฮ้ย
นี
กล่องปี่ศาจอุ้ยมีปืน
ให้ของนะครับให้ปืนนะครับ
ขโมย
แต่คู่จะใจดีอ่ะทุกคน
แต่ นี่มันกล่องปีศาจ
ผมต้อง
อุ้ยโอเค ฉันมีปืนแล้วฉันว่าอย่างอื่นก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
เสกสัตว์มานะครับ มันจะเสกหมีมาก่อกวน
เฮ้ย หมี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 
หมีหมีไหนครับ คุณจะเอาชีวิตรอดจากหมียังไง
ฉันจะยิงมันไหม มันไม่ทำร้ายเราเราก็จะไม่ทำร้ายมัน
เฮ้ย
โอเคครับไอ้นี้
คนดีจัดอะ
อุ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไร ฉันได้ pickaxe มาละ
กวางมูส
อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย
นะครับ ตามป่าก็ต้องมีกวางนะครับ
อ๋อ ควายเหรอ
มันมีไก่งวงหรือเปล่า ผมอยากให้แบบมันเป็นอาหารของตองอะ
<laughs> ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรแต่มันมันไม่รู้ว่าตัวอะไรแต่มันแบบหม้อ
เหมือนมันจะไม่มีไก่งวงนะครับ ในมอดนี้ แต่มันมีพวก
เฮ้ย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 
สัตว์มีปีกไหม
อันนี้มันน่าจะไม่กัด
นี่อะไรอะ chicken
เดินไปกินหญ้า ใช่ ฉันว่ามันเดินไปกินหญ้าแน่นอน
chicken มีไก่ปกติ
โอ้ย แต่ว่าฉันไม่มีอาหารอะ
ผมเสกไก่แล้วกัน
เนื้อหมีมันจะ หมีมันจะมีเนื้อไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 ยิงหมีแล้ว
โอ้ยได้ยินเสียงไก่
โอ้ยแล้วหมียังโหด
โอเค โอ้ย หมีมีเนื้อ ไม่ใช่เนื้อ
ไก่ป่านะครับนี่คือไก่ป่านะ
มีไก่ด้วย ฉันไม่อยากยิงไก่เลยอะ ฉันคาบดาบดีกว่า
เดี๋ยวเราจะหาป้ายที่มัน
ทำไมแบบอยู่ๆก็มีสัตว์เยอะเลยอะ เดี๋ยวฉันไปคุยกับไก่ซะหน่อย
บ่งบอกถึงความโหดร้ายนะครับ
ฉันขออันนี้
ซึ่งมันมีป้ายที่เขียนว่า get out อยู่นะครับ
ไก่ฉันขอคาบดาบแป๊บนะจ๊ะ
นี่ get out ก็คือแบบว่าออกไปนะครับทุกคน
น้องไก่ <laughs> นี่เหมือนเหมือนฉันกำลังด่าเลยว่ามันกากอะ
เดี๋ยวผม ผมจะวางศพไว้ตรงนี้นะ
น้องไก่ อุ๊ฉันได้ยินเสียงเหมือนฝนตก
นี่นี่วางศพไว้
หรอ ก็ไม่ตกนะ
แล้วก็วางนี้นะ
โอเคเจ้าไก่ get out
ปึ๊บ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 
เดี๋ยว มีศพ อะไรของ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เลือด
เลือดเลือดเลือดหมีไง
เดี๋ยว ทุกคน ไก่ฉันขอฆ่าเธอนะ
เลือดหมีเลือดหมี
ไก่ฉันขอโทษนะ ฉันจะไม่ต้องกินอาหาร โอเค ฉันได้ไก่ละ ได้เนื้อสองอัน ป้ายอะไรวะเนี่ย ป้าย get out บอกให้ออกไปจากป่านี้
นี่คุณระวังไว้ระวังไว้
ฉันว่า
วางหัวกะโหลกไว้นะครับ
โอเคแล้ว โอ้ มีหัว โดนปัก ฉันว่า
บอกเลยว่าตองเริ่มหลอนแล้ว
ไปกันเถอะ อย่าอยู่เลย
ตองเริ่มจะเริ่มจะจิตหลุดแล้วทุกคนตอนเนี้ยบอกเลย
ฉัน อันนี้นี่เป็น สามว่ามัน
ผมต้องเตรียมของไปแกล้งก่อนนะครับ
มันมันน่าจะกินได้นะ รู้สึกอะรู้สึกว่ามันกินได้โอเค
ต้องเตรียมขวานนะเพราะตอนนี้มันถือขวานนะครับ
ฉันกินอาหารก่อนเหมือนเลือดฉันจะหมดละ
รู้สึกว่ามันจะ ยิงหน้าไม้ด้วยใช่ไหมทุกคนในเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าธนู
เอาปืนไว้ใกล้ๆมือหน่อยนะ
นะครับ พวกลัทธิมันก็จะประมาณนี้ทุกคนผมดูหนังบ่อยนะครับ
จะได้รีบยิงโอเค
น่ากลัวมาก
ได้บล็อกแบบ เอ่อ ตีนน้องหมา อุ้ยอันนี้เป็นบ้านเหรอ
ใช่แล้วตอง
ฉันว่าจะไปอยู่หลังนั้นแล้วกัน
ตองเห็นเป็นอะไรเป็นปราสาทเหรอ
โอเคเดี๋ยวไปดูซิ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เปิดปิดเอง มีเสียงด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตุย
เฮ้ย หลอนดิหลอนดิ
ฉันฉันเข้าไปดีไหมเนี่ย
หลอนดิ
ฉันขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันอุ้ยมีศพ
หลอนดิหลอนดิ
มีขวานปักไว้ด้วย ฉันถือปืนก่อน
ใกล้มืดแล้วทุกคน ใกล้มืดแล้ว
อืมซ้ำศพนะ
ผมจะเสกพวกลัทธิสักหนึ่งคน
โอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้ยไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วน่ากลัวมาก
เอ่อเสกตรงไหนดีเสกตรงไหนดี เสกตรงนี้นะครับ
ตรงนั้น
ตรงนี้นะครับ
ประตูมันเปิดปิดเองด้วยอะทุกคน
นี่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  ถ้ามันเห็นตองมันจะไล่ล่าตองนะครับ
หรือว่าจะเป็น
แต่นี่มันเหมือนจะไม่เห็น
ไอ้เจ้าไก่ตัวนั้น
นะครับ
ฉันขอยิงแกได้ไหม
หวังว่าตองจะเดินมานะครับ
แล้วเอาเนื้อ ฉันต้องประทังชีวิต ฉันไปไปไป อุ้ยมืดละทุกคนยังไม่ได้ลงไหมครับ
โอเคโอเคโอเคตองเดินมาทางนี้พอดีครับ
มันยังไม่ได้ โอ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ย ชื่ออะไร คัดคาลิสคาลิสอะไรสักอย่าง คือใครเนี่ยมาวิ่งตาม
คาริส คาสติสนะครับ
ฉันยิงด้วย เฮ้ยมันปีนต้นไม้ตามมาด้วย มันเป็นโรคจิตนะ อันนี้ ฉันว่าน่าจะโรคจิต
โรคโรค
คาวคาวติส ชื่ออะไรอ่ะ
โรคจิต ทุกคนแต่ว่าโอ้โหเหมือนตองจะรอดว่ะ
อุ้ยตรงนี้มีอะไร เห็ด
เหมือนตองจะรอดว่ะ
เห็ดเรื่องแสง
โอ้ยไม่ได้นะครับ เราต้อง
สาน้ำสาน้ำเห็ด
เสกเพิ่มนะถ้าตองรอดเนี่ย
มีกล่อง
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
อู้มีทองสองอันโอเค เอาไปทำอะไรโอ๊ย
ตองจะเห็นหรือเปล่า
โอ๊ย ใครเนี่ย ตัวนี้อยากตายแล้วไง ดีนะฉันมีปืนอะ
โอ้ยวันตองแม่งดวงโคตรดีอ่ะ
แบบเมื่อกี้ฉันปีนต้นไม้แล้วมันก็ปีนต้นไม้ตามมาว่ะ
ตองดวงอย่างดีอ่ะทุกคน
ดูดูดู
ทำไมมึงไม่ไล่ตามวะไอ้ cultist
เมื่อกี้แกทำร้ายฉัน แกอยากตายหรือไง
เหมือนมันต้องใกล้มากๆนะครับ
ฉันขอใส่กระสุนแป๊บนึง นี่ยิงหัว ยิงหัวเอิ้งนี่เป็นไงล่ะ
ผมบอกเลยว่าในบริเวณป่านี้มี cultist จำนวนมากนะตอง
มาไอ้โรคจิต ฉันรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้ฉันกำลังเอาชีวิตรอดแบบชีวิตรอดแบบต้องล่องรอดจริงๆอ่ะ
ผมจะบอกเลยนะครับ
เราจะไม่ตายนะ
เราจะเป็นหัวหน้าแล้วกันหัวหน้าหัวหน้า cultist
มีแบบเชอรี่ให้เราด้วย โอเค
ก็คือเก่งเก่งเก่งกว่า
อาหารกำลังดีโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เจ็บ โอ๊ย
เก่งกว่าปกติ
อะไรอีกเนี่ยเฮ้ย ทำไมมีสองตัว เฮ้ย โอ๊ย มีใครเนี่ย ใครถือขวานมา นี่มัน โอ๊ย ตัวใน Roblox เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอพวกลัทธิ
ตัวตัวในโรบอก
เฮ้ย ออกไปดิ
ผมบอกเลยว่าผมเก่งกว่าคนอื่นนะ
โอ๊ยทำไมมันตามฉันอย่างนี้เนี่ยโอ๊ย
ผมเก่งผมเก่งกว่าคนอื่น
กระโดดตกอีกโอ๊ย skeleton อีกอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราปิด ปิด monster ดีกว่าทุกคน
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ ฉันฉันฉันหนีเขาทำฉันหนีเขาทำฉันจุก มาเจอกับอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอเค เหมือนจะรอดอยู่นะ
เหมือนจะอยู่แถวนี้นะทุกคน
หรือเปล่า
โอ้
ฉันกลัว
อยู่ตรงนี้เอง
อย่ามาทำร้ายกันเลย ไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมจะแปลงร่างนะครับ
โอเคฉันย่องไปก่อนแล้วกัน โอ๊ย โอ๊ย ไป โอ๊ย อะไรเนี่ย มันรู้ได้ไง เดี๋ยว เฮ้ย ฉัน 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 ฉันหนีมาแล้วอ่ะ มีอันนี้ของ Warden ด้วยอ่ะ มันเข้าไปดูได้ไหม โอ้โห ทำไมเลือดอีกแล้ว โอ้โห อย่าบอกนะ นี่เป็น โอ้ย เสียงอะไรอะ นี่มันที่ของลัทธิชัดๆอะดูดิมีหัวปักแล้วก็มี
เราจะเสกเยอะๆเลยลัทธิลัทธิ
ศพ อยู่โอ้ ฉันเห็นไอ้ตัวนี้อีกแล้ว มันมาว่ะทำไงเนี่ยปีนขึ้นข้างบนได้ด้วยฉันไปข้างบน มันกลับมาฐานของมันแล้วว่ะทุกคน ตองต้องอยู่ด้านบนก่อนนะเพื่อไม่ให้มันรู้ว่าแบบ
ผมจะเสกล้อมรอบไปนะทุกคน
โอ้ย เฮ้ยแกอย่าส่งเสียงดังดิมันรู้ดิ ไอ้วอร์เดน
เออเราเสกไว้เยอะมากเราเสกไว้เยอะมากผมบอกเลย
มันอยู่ข้างล่างเยอะอะมันอยู่ข้างบน
นะครับมา ออกมา
ตองจะแบบ
ออก
โอ้ยฉันแอบสุโอ้โหแล้วตรงนี้
<laughs> เฮ้ยตองโดนล้อม
ตรงนี้หัวแบบชัดเจนเลยนะ ดูดิโคตรจะลัทธิอะทุกคนอุ้ย มันปลาอะไรอะ มันเผาเฮ้ยมันเผาบ้านมันเองเหรอ มันเผาโอ้โหนี่มันเผาที่บูชาของมันหรือว่ามันกำลังทำพิธีกรรมอะไร
ลงมาเดี๋ยวนี้โอ้โห ทำไมไฟมัน <laughs> มันเป็นอย่างนี้วะทุกคนทำไมมันมันภาพมันเป็นอย่างนี้
โอ้ยมันเผาพวกพวกของมันเพื่อว่าจะเรียกตัวใหญ่มันเหรอ
ออกมา
ฉันยิงหัวมันนี่มันจะตายไหม
ออกมา
มันไม่เห็นฉันด้วยซ้ำอ่ะ
เหมือนเหมือนผมเล่น Minecraft เถื่อนอยู่อะทุกคน
โอ้ยอย่าอย่าวิ่งดิฉันกำลังเล็งหัวอยู่ โอ้ย ยิงพลาด ยิงพลาดมันรู้แล้วทุกคนสวยแล้ว ต้องต้องรีบไปว่ะ
ผมรู้ตั้งนาน
ต้องต้องลงจากต้นไม้ไม่ได้ไงไม่งั้นต้องตายแน่ๆอันนี้มัน
<laughs> ที่ป่าขึ้นมานี้โอ้โหมันไม่รู้หรือว่าตองเนี่ย นี่คืออะไรอะ
อืมลูกสมุนมันมองหน้าฉันอยู่อ่ะทุกคน
อุ้ย
โอ้โหแล้วทำไมฝั่งนู้นไฟไหม้เนี่ยฝนตกอีกอุ้ยได้ยินเสียงเลื่อย เฮ้ย ได้ยิน ยิงหัวมันก่อน โอ้มันมา ฉันว่าฉันฉันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะต้องรีบไปอ่ะ
เออหนีไปไหน
โอ้ยฉันได้ยินเสียงเลื่อยอ่ะทุกคนเลื่อยตามหลังอ่ะฉันไม่อยากหันไปดูเลย
ไม่ได้ทุกคนเราต้องถือขวานนะครับตามสเต็ปเรานะเราต้องถือขวานนะ
ช่วยด้วย โอ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำ โอ้ยมันอยู่ด้านหลังโอ้ยติดบั๊กอะไรเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บตีเจ็บมากเลือดเหลือสองหัวใจทำไงดีทำไงดีทำไงฮิวฮิวก็โอ้ยโอ้ยอย่ามานี้ดิ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ไม่ตายได้ไงไม่ตายได้ไงไม่เจ็บได้ไงไม่เจ็บเหมือนมันจะไม่เจ็บ
<laughs>
โอ้ยปักไฟไฟฉันอยู่กับไฟฉันอยู่กับไฟ
โอ้ยตกน้ำตกได้ไง
ฉันต้องแบบทำให้สว่างมันจะได้ไม่กล้าเข้าใกล้ฉัน เห็นไหมเห็นไหมฉันนี่มันฉลาดจริงๆเลย เออฉันว่าเราต้องมีเกาะสักนิดหนึ่งซึ่งเราไม่มีของเลย
<laughs>
มันยืนมองเหรอ นี่ ถ้ากระสุนหมดเราน่าจะซวยอ่ะ ไอ้พวกลูกสมุนแกแกก็เลี่ยงมันดิก็ตายไปเถอะฉันก็โดนฉันยิงเนี่ย โอ๊ยมันเรียกมาเยอะมากเลยแต่ลูกสมุนมันไม่กล้าเข้าใกล้นะ ฉันค่อยๆเอ้ย โอ๊ยฉันว่ามันวิ่งเข้าหาฉันฉันอยู่ใกล้ไฟอยู่ นี่ มันไม่ทำอะไรฉัน โอ้ยลูกสมุนแกแบบน่าจะกระจอกเกินอ่ะโอ้ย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 ไม่ละไม่ละอันนี้มันเริ่มวิ่งละ เมื่อกี้คือแบบลูกสมุนมันน่าจะสั่งงานไม่ได้สั่งการไม่ได้
นี่ทุบทิ้งไปเลยไฟอ่ะ
ฉันว่าต้องหนีหนีไปให้ไกลที่สุด
หนีไปให้ไกลที่สุด
แต่เหมือนฉันฉันวิ่งไม่เร็วเลยอ่ะทำไมฉันเจออะไรอีกเนี่ย
อุ้ยวันนี้มันเหมือนฉากหนังสยองขวัญอะ
เจ้าพ่อเจ้า คนเหรอกำลัง อ่ะ มันไม่ใช่คนนะมันคือศพเนี่ยฉันว่าจะช่วยชีวิตเขาหน่อย
อะไรวะ
ฉันว่าตัวเองฉันยังช่วยไม่ได้เลยจะไปช่วยใครได้เนี่ย
อ๋ออยู่นี่เอง มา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 
ฉันหนีขึ้น ต้นไม้เฮ้ย เฮ้ยอยาอยาอยาทำไมมันตามมาทันตลอดเลย
ฉันเทพไงฉันบินได้ด้วย
ฉันว่าฉันต้องขึ้นเขาละ
ฉัน game mode อะไรเงี้ยฉัน
อย่างนี้ต้องขึ้นเขานะ
game mode
เมื่อกี้ฉันหนียังไงให้มันถึงลัทธิบ้านมันก็ไม่รู้เนี่ย
ผมว่าเราต้องเสกปีศาจออกมาวะ
โอเค ฝนฝนตก
เราต้องเสกปีศาจออกมาวะ
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยกวาง เดี๋ยวมีกวางนี่ไง
ฉันเสกกันมาไงล่ะฉันเป็นผู้นำลัทธิ
เอ้ยมัน ไอ้กวางเอ้ยไอ้กวาง สวยแล้วอันนี้น่าจะเจ็บเจ็บฉันจำได้ตีทีเดียวฉันตายเลย
<laughs> เป็นเพื่อนกันเฉยเลยทุกคน
โอ๊ยทำไมฉันวิ่งเหมือนคนไม่มีแรงทั้งที่อาหารฉันก็เต็มอ่ะ
ก็คือตามหนังสยองขวัญนะครับเวเวลาเราเสกตัวอะไรมานะครับ
ฉันหนีมาไกลเกินไปแล้วอ่ะ
มันก็จะทำร้ายคนที่เสกอะไรทุกคน <laughs> ในหนังสยองขวัญนะครับ
ฉันฉัน ไปทางไหนเดียเนี่ยมีแต่ทะเลแล้วเนี่ย
เราจะเอาให้กวางไล่ตามตอง
โอ๊ยนี่มีไม่รู้ไม่รู้ลงไปลงไปโอเคเข้าทำได้อยู่ ไม่แย่
อยู่ไหนวะเนี่ย
ฉันต้องหาอะไรอุดรูนี่ไงมีหินปิดนะไม่ให้มันลงมา
ถ้ำตรงไหนอะทุกคน
โอ้ยดีมาก โอเคน่าจะรอดแล้วทุกคนเอาเป็นว่าเราอยู่ในถ้ำก่อนแล้วกัน มีอาหารด้วยอุ๊ข้างนอกคือแบบ ฝนตกพายุเข้า
เว้ยแล้วเรามาถ้ำนี้ได้ไงอะ
ฟ้าผ่า ไม่รู้อะไรนั่งกี่อย่างอ่ะ ฉันเข้าถ้ำเดินทางโอ้โหถ้ำทางตัน เวรกรรมเอาไปอุ้ยเฮ้ยมันมา เฮ้ย ไอ้กวาง ยา
<laughs>
เอาตายตายหนีไปดิโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟไฟไหม้ แกจะมา เผาอย่างนี้ไม่ได้นะฉันว่าฉันรู้แล้วฉันต้องทำยังไง
เผาเผาเผาโอ้โหไฟแม่ง
ฉันทำอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้
เหมือนกับเล่น Minecraft ปลอมอยู่อะทุกคน
หนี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  หนีหนี
เฮ้ยเอ้ย หนีไปไหนวะ
โอเคมันไม่รู้มันไม่รู้นะ โอ๊ย เฮ้ย ช่วยด้วย มีแต่ไฟโอ๊ยฉันเจ็บเจ็บเจ็บตาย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 แน่อย่างนี้ตาย โอเคขอบคุณที่ฝนอ๋อ
โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่าเป็น cultist นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนจบแล้วครับทุกคน
ตายอ่ะ ฉันว่าฉัน ต้องออกจากเกมแห่งนี้ละถ้าฉันอยู่ต่อฉันน่าจะตายอ่ะ
ซึ่งใหม่คลิปหน้าทุกคนอย่าผมไปลั่นตัวอะไรนะครับ บ๊ายบาย
แต่เป็นว่าเราเอาชีวิตรอด